ราชวงศ์ลาว เจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาสัก เจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาศักดิ์ หรือเสด็จเจ้าบุญอุ้ม ประสูติเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ภายในพระราชวังหลวง นครจำปาสัก บ้านดอนตลาด นครจำปาสัก ครั้งลาวเป็นอาณานิคมอินโดจีนฝรั่งเศส เป็นพระราชโอรสในสมเด็จเจ้าย่ำขม่อมยุติธรรมธร หรือสมเด็จเจ้าราชดนัย กษัตริย์ครองนครจำปาสักองค์ที่ สิบสอง ระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กับพระอัครชายา เจ้าเฮือนหญิงสุดสมร เป็นพระราชนัดดาในสมเด็จเจ้าย่ำขม่อมยุติธรรมธรนครจำปาสักรักษาประชาธิบดี คำสุก ณ จำปาสัก กษัตริย์ครองนครจำปาสักองค์ที่ สิบเอ็ด ในฐานะประเทศราชสยาม สำเร็จการศึกษาจากสำนักการศึกษาอินโดจีนฝรั่งเศส กรุงฮานอย ประเทศเวียดนาม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นครจำปาสักจำใจตกเป็นของสยามรอบสอง หลังกรณีพิพาทอินโดจีนฝรั่งเศส ฝรั่งเศสยกนครจำปาสักแก่ไทย หลังสงครามโลกครั้งที่สอง พร้อมสนับสนุนการสถาปนาเสด็จเจ้าบุญอุ้ม ขึ้นเป็นกษัตริย์ครองนครจำปาสัก หลังลาวรับเอกราชเสด็จเจ้าบุญอุ้มต้องสะสมกำลังขัดแข็งอยู่ภาคใต้นับเป็นสิบปี จากนั้นจำปาสักจึงถูกผนวกเป็นหนึ่งของลาว ภายใต้การเกลี้ยกล่อมของพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิต เสด็จเจ้าบุญอุ้มจึงยอมสละสิทธิ์การเป็นกษัตริย์เหนือดินแดนดังกล่าว สภาวะวุ่นวายทางการเมืองลาวหลังรับเอกราชทำให้ลาวแบ่งขั้วการเมืองเป็นสามกลุ่มใหญ่คือ ลาวฝ่ายขวานิยมสหรัฐอเมริกา ลาวฝ่ายซ้ายนิยมเวียดนาม โดยเสด็จเจ้าสุภานุวงศ์ และลาวฝ่ายกลาง เป็นการพยายามประนีประนอมฝ่ายขวาและฝ่ายซ้าย นำโดยเสด็จเจ้าสุวรรณภูมา เสด็จเจ้าบุญอุ้มเป็นหนึ่งในสามเจ้านายลาวที่มีบทบาทในฝ่ายขวา เสด็จเจ้าสุวรรณภูมาพยายามดำเนินนโยบายเป็นกลางใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และสามารถเจรจากับฝ่ายซ้ายได้สำเร็จ เสด็จเจ้าบุญอุ้มซึ่งมีสหรัฐและไทยหนุนหลัง คัดค้านอย่างแข็งขัน ทำให้รัฐบาลเสด็จเจ้าสุวรรณภูมาถูกกดดันจนล้ม พ.ศ. ส สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ท้าวกระต่าย ผู้รับใช้ฝรั่งเศสอย่างซื่อสัตย์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งวอชิงตันเลือกให้เป็นผู้ทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลผสม และภรรยาคนที่สองของท้าวกระต่ายเป็นพระขนิษฐาของเสด็จเจ้าบุญอุ้ม สหรัฐจึงผลักดันให้พระองค์ขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตองค์ต่อไป แทนพระบาทสมเด็จพระเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์ ซึ่งทรงประชวรอยู่ มา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสอง ท้าวโง่นชนะนิกร จัดตั้งรัฐบาลแทน นายพลภูมีหน่อสวรรค์ เข้ายึดอำนาจการปกครองในเดือนธันวาคม ต่อมาสิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ร้อยเอกกองแร วีรสาร ยึดอำนาจในนครหลวงเวียงจันทน์สำเร็จ จึงสนับสนุนเจ้าสุวรรณภูมาจัดตั้งรัฐบาลอีกครั้ง ฝ่ายเสด็จเจ้าบุญอุ้มทรงคัดค้านไม่ยอมเจรจาทุกทาง สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม นายพลภูมีประกาศงดใช้รัฐธรรมนูญแห่งพระราชอาณาจักรลาว พร้อมประกาศกฎอัยการศึกทั่วพระราชอาณาจักร จัดตั้งคณะปฏิวัติตามแบบอย่างจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ผู้เป็นน้า โดยยกเสด็จเจ้าบุญอุ้มเป็นหัวหน้าคณะ นิตยสารไทม์ของอเมริกันเคยชมเชยพระองค์ว่าทรงเป็นแบบฉบับบุรุษเจ้าสำราญของลาวโดยแท้ ทรงมีของโปรดอยู่สามสิ่งคือ เงิน เหล้า และสตรี ดังนั้นเมื่อเสด็จเจ้าบุญอุ้มได้เป็นผู้นำคณะปฏิวัติ จึงเป็นเรื่องขบขันทั่วนครเวียงจันทน์ เหตุที่พระองค์และนายพลภูมีไม่พอใจรัฐบาลเจ้าสุวรรณภูมา และทำรัฐประหารซ้อนล้มรัฐบาล นายพลภูมีอ้างว่าเพราะรัฐบาลนั้นไม่สามารถรักษาสถานการณ์ได้ ให้เวียดมินบุกรุกพระราชอาณาจักรทางพงสาลี ซำเหนือและเชียงขวาง แต่ข้อเท็จจริงเป็นเพราะนายพลภูมีไม่พอใจนโยบายเป็นกลางและสันติ ซึ่งมีกีนิม พลเสนา สนับสนุนอยู่ อันเปิดโอกาสให้เพิ่มอำนาจแก่คอมมิวนิสต์และแนวลาวรักชาติ นายพลภูมีจึงพยายามเอาชนะทางการทหาร ต่อรองทางการเมืองแต่ไม่สำเร็จ ส่วนสหรัฐและไทยฉวยโอกาสแทรกแซงทางการเมืองภายในลาวโดยสนับสนุนนายพลภูมี ซึ่งพยายามสร้างกองกำลังที่แขวงสุวรรณเขต ไทยเปิดโอกาสให้สหรัฐตั้งฐานทัพในประเทศเพื่อสะสมกองกำลังทิ้งระเบิดในลาว นำมาซึ่งความโกรธแค้นของชาวลาวต่อไทยและสหรัฐสืบถึงปัจจุบัน เจ้าสุวรรณภูมาพยายามเจรจากับฝ่ายประเทศลาวเพื่อจัดตั้งรัฐบาลผสม สหรัฐกดดันเสด็จเจ้าสุวรรณภูมาให้เจรจากับนายพลภูมี จนพระองค์เสด็จลี้ภัยไปยังกัมพูชาในวันที่ สิบแปด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ร้อยเอกกองแลหันไปร่วมมือกับขบวนการประเทศลาว ความฝักใฝ่การเมืองของเสด็จเจ้าบุญอุ้มยังไม่ยอมลดละ โดย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ มีการจัดตั้งรัฐบาลลาวฝ่ายขวา ซึ่งพระองค์เป็นผู้นำ ทำให้สงครามกลางเมืองลาวขยายตัว สหรัฐเชิญเสด็จเจ้าบุญอุ้มเข้าร่วมประชุมเจนีวา ในเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่ การเจรจายืดเยื้อถึง พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ในที่สุดที่ประชุมยินยอมให้เสด็จเจ้าสุวรรณภูมาเป็นผู้นำลาว บทบาททางการเมืองของเสด็จเจ้าบุญอุ้มจึงลดลง ฝ่ายขบวนการประเทศลาวทำสงครามลุกคืบจนได้ชัยชนะใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และจับพระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง ข้าราชการจำนวนมากไปสังหาร ฝ่ายเสด็จเจ้าบุญอุ้มไหวตัวทัน จึงเสด็จลี้ภัยออกนอกประเทศ พระบรมวงศานุวงศ์จำนวนหนึ่งทรงประทับและสิ้นพระชนม์ที่ฝรั่งเศสใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม